สวัสดีค่ะ ฟอร์ดโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมรุ่นสปอร์ตแต่งเนี้ยบถึงใจกันค่ะ เป็นรุ่นไหนมาชมกันเลยค่ะ Ford Everest Titanium Sport คันนี้ค่ะ สีขาวถึงใจกันไหมคะ คันนี้บอกแล้วว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เขามีชุดแต่งที่เน้นถึงความสปอร์ตซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ จากด้านหน้านี่นะคะ Everest ค่ะ สัญลักษณ์โลโก้สีดำด้านบนค่ะ ตัดการแต่งกับตัวกระจังหน้าสีดำเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านล่างนะคะ กันชนก็เป็นสีดำค่ะ ซึ่ง match กันและเข้ากันมากๆนะคะ เขาเป็นรุ่นสปอร์ตเราก็ต้องเน้นความสปอร์ตให้เขาค่ะ และด้านหน้าของเขาค่ะ ไฟหน้าเนี่ยเราก็แต่งครอบไฟนะคะ สีดำค่ะ เพิ่มความหล่อสปอร์ตกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เขายังไม่พอเพียงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันค่ะ มาดูแม็กและยางกันเลยค่ะ ขนาดแม็กของเขานะคะลายสปอร์ตสีดำขนาด 20 นิ้วค่ะ พร้อมหน้ายางแต่งจัดทรง 255/55 R20 ค่ะ ดูแล้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับเขาเลยนะคะสำหรับแม็กและยางค่ะ ช่องระบายอากาศสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถมากๆเลยค่ะ และคันนี้ค่ะ เรา wrap หลังคาดำให้ด้วยค่ะนี่เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เลยค่ะ แล้วแต่งด้วยกันสาดสีดำค่ะ ก็เพิ่มความสปอร์ตอีกเท่าตัวค่ะ ฟิล์มนะคะก็เป็นสีดำเหมือนกันค่ะ คันนี้เนี่ยเราเน้นดำขาวตัดกันนะคะ ก็ฟิล์มเนี่ยสามารถเลือกความเข้มได้ค่ะ แล้วก็ฟิล์มเป็นฟิล์มอย่างดีนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ กันแดดกันร้อนกัน UV ได้อย่างดีเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำค่ะ มือจับสีดำตัดกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์สปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บันไดข้างสีดำค่ะ คันนี้นะคะจัดแต่งเข้ากันอย่างลงตัวกันเลยนะคะ และถ้าท่านไหนนะคะ ชอบแรปหลังคาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนรุ่นไหนนะคะ บอกปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ เราแรปแต่งกันให้แบบนี้กันเลยค่ะ มาชมด้านท้ายกันเลยนะคะสำหรับด้านท้ายของเขานะคะสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตนะคะเราก็ wrap สีดำให้ด้วยค่ะก็จะเข้ากันมากๆเลยกับด้านบนนะคะเพราะเรา wrap ให้หลังคาด้วยสปอยเลอร์ด้วยนะคะจะได้เข้ากันเลยนะคะส่วนตัวครอบไฟค่ะเราก็แต่งตัวครอบไฟสีดำให้ด้วยค่ะก็เซตนี้เนี่ยเราจัดให้นะคะสำหรับคุณเจ้าของกันเลยนะคะ สัญลักษณ์สปอร์ตแบบนี้เท่ๆกันเลยค่ะกันกระแทกสีดำค่ะคันนี้นะคะเราจัดแต่ง ดำขาวค่ะเพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัวกันเลย สำหรับ Everest Titanium Sport สีขาวมุกคันนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Ford โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะและช่องแฟนเพจ Facebook นะคะ Ford โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยชื่อเดียวกันค่ะอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะปุ้มปุ้ยก็จะลงการจัดแต่งทุกรุ่นทุกสไตล์เลยค่ะชอบแบบไหนนะคะเลือกที่ใช่เลือกให้ถึงใจเลือกตามสไตล์คุณเลยค่ะบอกปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะไม่หล่อไม่เนี้ยบไม่ให้ออกจากโชว์รูมค่ะเพราะปุ้มปุ้ยและทีมงานเนี่ยดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่รถมาถึงโชว์รูมค่ะการ QC ตรวจสอบระบบทุกอย่างการจัดแต่งทุกจุดนะคะเราดูรายละเอียดเนียบแน่นอนค่ะไว้วางใจปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะดูแลเหมือนรถตัวเองเลยค่ะไม่ต้องกังวลกันเลยนะคะสามารถสอบถามได้ทุกโปรโมชั่นค่ะการออกรถไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือการจัดไฟแนนซ์นะคะสอบถามกันได้เลยปุ้มปุ้ยก็สามารถที่จะแนะนำการออกรถการจัดเตรียมเอกสารได้อย่างง่ายๆกันเลยค่ะทุกอาชีพสามารถออกรถไปใช้งานได้นะคะอย่างง่ายๆกันเลยค่ะปุ้มปุ้ยขอฝากการจัดแต่งแบบนี้ไว้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะปุ้มปุ้ยก็จะอัปเดตข้อมูลต่างๆเอาไว้ให้ชมกันค่ะสำหรับคันนี้ค่ะโดนใจถึงใจใครกันบ้างคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามคลิปนี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะและเบอร์ตรงปุ้มปุ้ยค่ะ 089-494-5234 ค่ะ